ใจเร็วๆอุ้ยจะไปเข้าห้องน้ำ
เอ้ยเอ้ย เอาเอ้ยเอาหันหน้าวันนี้สิฮะ
น้อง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 พี่มีของมาฝากเนี่ย
Thank you ขนมปัง
เอาอะไรเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
มันทำตามหนูอ่ะ
เองเองให้พี่ซื้อถุงยางอนามัยมาฝากด้วยเนี่ยแบบมีปีกด้วยเนี่ย
มัว ลอลี
ลอลิเอะจอ
กินไหมกล้วยอ่ะ เดี๋ยว
อ่ะนี่ว่ะ
อ่ะ
ทำอะไร
นี่ว่ะ
อืม
มาหาเซเอียว
ไม่อร่อย ทายทิ้ง
อ่ะ
กล้าขี่ไหม
อืม
อ่ะ
โอ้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 อ้าวอู้อู้อ้าวคลีโออู้
เออ อืม
อู้
อืม
อู้
ร้องทำไมอะ
โอ้ยเงี้ยเสียงดังหลายลูกไม่ยาน
อ่ะ
อู้อู้อักรีเฮ้ยดูมันยืน
นี่ครับ มาเยี่ยมพี่เอียวหน่อย
เอ้าทำไมนะ ต้องอยู่ตรงนั้นเหรอ
เป็นยังไงนะฮะ
ฮะ
แต่ตัวข้างในลูกยาก
กินไหม
โอ้กินกาแฟด้วยนะเยอะเกิน
มา บ้า
อ้า
เอาครับยังไงจ้าสวยก่อน
อ่า
จ้าสวยยังไงในสวัสดีจ้าก่อนจ้าดีๆ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็ช่องสายฝน
เนี่ย
นะคะพี่เหี่ยว
โขกหัวก่อน
เข้าหัว
เพราะ
ไม่ต้องเคอหรอกลูกระดับนี้พลาดเลยลูกพลาดเลยค่ะ
นะ อ้า
ไม่กล้าหรอก
โขกก่อนโขกก่อนนะ
อืม
โขกก่อน
อืมเอา
เร็วๆ
เออเนาะ
เอ้า
ยังไง
ยังไม่หยุดอีก
เดี๋ยววันนี้จะพาขี่ช้าง สั่งบ่มีหัว
หิว
เดี๋ยวกูจะพาไปอาบน้ำมึง
อาบน้ำอยู่ไหน
เออ
เนี่ยฮะ
อ่ะจับมือหน่อยจับมือก่อนอ่ะจับมือก่อน
อ่ะอ้าปากทำไม
อ่า
ฮะ
อ้าว
อืมเก่งจังเลย
อาบได้ไหมแม่